ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชม ตารางรหัส ปัญหา ของรถจักรยานยนต์ ทางฝั่งค่าย Honda นะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์ถามกันมา ตลอดถามกันบ่อยครับว่าได้มาจากไหน ทางเราก็ได้มาจากการไปอบรม กับศูนย์บริการนะครับ พอเราผ่านการอบรมก็จะได้คู่มือมา ทีนี้ไม่รู้จะทำแบบไหนให้เพื่อนๆได้รับข้อมูลข่าวสาร คล้ายๆกันที่เราได้มา ก็เลยเลือกเอาวิธีนี้แล้วกันครับทำเป็นวิดีโอ รหัสปัญหาที่เราพบเจอบ่อย มันถูกรวมไว้ในเล่มนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาไล่กันดูว่า มันมีรหัส อะไรกันบ้าง รหัสหนึ่งเนี่ยรหัสหนึ่งก็คือ มันจะมีไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ ไฟกระพริบหนึ่งครั้ง แล้วก็ดับ แล้วก็กระพริบหนึ่งครั้งแล้วก็ดับ ปัญหา ที่เขาประมวลผล มาจัดเก็บไว้ในหนังสือเล่มนี้ ส่วนมากแล้วจะเกิดขึ้นกับเจ้าตัว Map Sensor นะครับ Map Sensor เพื่อนๆก็อ่านเอาแล้วกันครับว่าที่เขาสรุปมาเป็น ข้อมูล ทางด้านขวามือสุดนี้ก็จะเป็นอาการปัญหาของรถนะครับ หากว่าเราพบเจอปัญหารหัสหนึ่งเนี่ยที่เกิดจาก Map Sensor เนี่ย ผลที่ตามมา อาการปัญหาก็เครื่องยนต์ทำงานได้ปกติครับ มันจะเป็นการเก็บข้อมูล เข้าไปเก็บไว้ในกล่อง ECU เท่านั้นครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ของตัวรถนะครับ ซึ่ง ข้อมูลตัวนี้มันจะเป็น ข้อมูลที่ช่างเก็บไว้ไปประมวลผลเมื่อเวลาที่เราตรวจเช็คกล่อง ECU นะครับ หรือกล่อง ECM ตัวรหัสหนึ่งนี้ก็อย่างที่บอกครับไม่มี ผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์ ถัดมาเป็นรหัส 7 นะครับ รหัส 7 รหัส 7 เนี่ย ไฟ engine เนี่ยจะกระพริบโชว์ 7 ครั้งต่อเนื่องครับแล้วก็ดับแล้วก็กระพริบโชว์ 7 ครั้งแล้วก็ดับ ปัญหาที่เขาตรวจพบ ตามคู่มือก็คือ ETC sensor นะครับ ETC sensor หรือตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นหรือว่า ถ้าเป็นรถที่เป็นรถ ไม่มีหม้อน้ำก็จะ วัดที่เจ้าตัวน้ำมันเครื่องเอาแต่รถที่มีหม้อน้ำก็จะวัดที่น้ำโดยตรงเลยนะครับ หากว่ารถของเราเนี่ย พบเจอปัญหารหัส 7เนี่ยก็มันจะส่งผล ให้รถเราเนี่ยสตาร์ทติดยากในอุณหภูมิต่ำนะครับอุณหภูมิต่ำอันนี้มีผลต่อเครื่องยนต์โดยตรง ประมาณว่าคล้ายๆว่าเครื่องยนต์เย็นเนี่ย จะสตาร์ทยากนะครับจะสตาร์ทยาก การทำงานก็น่าจะทำงานคล้ายๆกับโช้คของรถที่เป็นระบบคาร์บูเรเตอร์ครับเวลาที่เราสตาร์ทรถตอนเช้าเราก็จะดึงโช้ค เพื่อช่วยในการสตาร์ทพอเครื่องยนต์ติดเราก็ปิดโช้คตัวนี้ก็เป็นการทำงานของระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับคือทำงานระยะสั้น แต่ถ้ามันไม่ทำงานเลยหรือมันเสียนี่ก็อย่างที่บอกครับ สตาร์ทติดยากที่อุณหภูมิต่ำ ถัดมาก็รหัส 8ตัว Engine Check ก็จะกระพริบต่อเนื่องกันประมาณ 8 ครั้งแล้วก็หยุด แล้วก็กระพริบต่อเนื่อง 8 ครั้งแล้วก็หยุด ปัญหารหัส 8 เนี่ย ที่สรุปมาให้ฟังก็คือเกิดจาก TP sensor TP sensor นี่ก็คือตัวจับตำแหน่งการทำงานของลิ้นเร่งนะครับ หรือจับถ้าเป็นรถคาร์บูเรเตอร์ก็ลูกเร่งนะครับ อาการที่พบหากขึ้นรหัส 8 เนี่ย การเร่ง ความเร็วรอบของเครื่องยนต์ ในรอบเร็วนะครับแบบว่าเราก็แทกคันเร่งเนี่ย จะทำงานได้ไม่ดีพอคือมันจะไม่บิดตามคันเร่งครับ หากเกิดการบกพร่องของรหัส 8 นะครับ หรือเป็นการบกพร่องของ TP sensor ถัดมาเป็นรหัส 9 ครับรหัส 9 เช็คก็จะ กระพริบ ต่อเนื่องกัน 9 ครั้งนะครับแล้วก็ดับแล้วก็กระพริบต่อเนื่องกัน 9 ครั้งจนกว่าจะได้รับการแก้ไข ตัวนี้ให้สัญลักษณ์มาเป็น ATI sensor ATI sensor ก็ถ้าเป็นภาษาไทยก็เขาจะบอกว่าเป็นตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศ สำหรับอาการปัญหาที่เกิดขึ้นในรหัส 9 นี่ก็ เครื่องยนต์ทำงานได้ปกติครับไม่มีผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์ อย่างที่เล่าให้ฟังทีแรกครับคือเป็นการเก็บข้อมูลเข้าไปในกล่อง ECU เท่านั้นครับตัวนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ รหัสถัดมาที่พบเจอกันบ่อยๆก็คือรหัส 11 นะครับรหัส 11 VS Sensor ตัวนี้จะเป็นตัวตรวจจับความเร็ว ของรถนะครับตรวจจับความเร็วการทำงานเหมือนคล้ายๆเป็นพวกวัดรอบครับวัดรอบ ผลที่ได้ตามมาถ้าตัวนี้เสียนะครับ คือเครื่องยนต์ทำงานได้ปกติ ระบบหยุดการทำงานของเครื่องยนต์ในรอบเดินเบาปิด อันนี้หมายถึงรถที่ใช้วัดรอบไฟฟ้านะครับวัดรอบไฟฟ้า คือมันจะไม่มีการวัดรอบการทำงานในรอบเดินเบานะครับ ถ้าขึ้นรหัส 11 ส่วนรถที่ใช้ไมล์ธรรมดาหรือว่ากระปุกไมล์เนี่ย จะไม่พบเจอปัญหาลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่า ไม่มีการวัดรอบเครื่อง โดยมากแล้วจะพบกับรถที่เป็นไมล์ดิจิตอล แต่ก็ไม่มีผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์นะครับรหัสนี้ เป็นการเก็บข้อมูลเข้าสู่ กล่อง ECU เฉยๆรหัสถัดมาที่พบบ่อยก็เป็นรหัส 12 ครับรหัส 12 รหัส 12 เนี่ยมันจะเป็นการกระพริบ ยาว 1 ครั้ง แล้วก็ตามด้วยกระพริบสั้น 2 ครั้ง จะนับรวมกันได้เป็น 1 2 ครับเป็นรหัส 12 กระพริบยาว1ครั้ง กระพริบสั้น2ครั้งนะครับ ผลที่ตามมาจากการเกิดรหัส12เนี่ยก็ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด อันนี้หนักครับหนักครับถ้าขึ้นรหัส12เนี่ย ก็บริเวณปัญหาที่พบบ่อยก็จะพบที่หัวฉีดที่ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ที่คอยจุดระเบิด น่ากลัวครับรหัสนี้ถ้าเกิดขึ้น ถัดมา เป็นรหัส21หรือรหัส21นะครับ O2 sensor เอาเดี๋ยวรหัส12เนี่ยเราลืมพูดถึงคือ injector ครับรหัส12 injector นี่คือ หัวฉีดครับหัวฉีด เอาข้ามมาที่รหัส21หรือรหัส21กันอีกรอบหนึ่ง O2 sensor ครับ O2 sensor O2 sensor นี่คือตัวตรวจจับปริมาณออกซิเจน ที่ปลายท่อครับ ผลที่ออกมาจากรหัส21นี่ก็จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้ปกตินะครับไม่มีผลอะไรหรอกครับ เพียงแค่วัดปริมาณออกซิเจนที่ออกมาหรือว่าวัดค่าไอเสียเฉยๆ เก็บข้อมูลไปประมวลผลในกล่อง ECU ไม่มีผลครับตัวนี้ รหัสถัดมารหัส29ครับ IACV Sensor ครับ ชุดควบคุม อากาศรอบเดินเบา จะมีผลโดยตรงต่อรอบเดินเบานะครับมาดูผลของเขานะครับ ผลที่ตามมาถ้าเกิดขึ้นรหัส29ก็ เครื่องยนต์จะติดขัดสตาร์ทติดยากเดินเบาไม่รีบไม่เรียบ ประมาณว่าเดินเบาสวิงครับหรือว่าตั้งรอบเดินเบาไม่ได้ ปัญหาก็จะมาจากเจ้าตัวนี้ครับ ถ้าเจ้าตัวนี้เจ้าตัว IACV sensor เสียเนี่ยส่วนมากก็จะไม่สามารถปรับตั้งรอบเดินเบาได้รอบเดินเบาจะสวิงหรือ ไม่นิ่ง ก็ ถ้าตัวนี้เสียก็ สร้างความรำคาญใจให้กับคนใช้รถอยู่มากอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับรหัส29ก็การกระพริบของเครื่องยนต์ก็จะกระพริบยาว2ครั้ง กระพริบยาวติดกัน2ครั้งแล้วก็ กระพริบสั้นอีก9ครั้ง นับรวมกัน ได้เป็นรหัส29หรือ29นะครับ รหัสถัดมา ตัวนี้ก็ไม่ค่อย พบเจอเท่าไหร่ครับรหัส33เนี่ย ตามที่ซ่อมรถมาก็ยังไม่ค่อยเจอปัญหาของรหัส33นะครับ เป็นการทำงานผิดปกติของกล่อง ECM นะครับกล่อง ECM ผลที่ตามมาก็เครื่องยนต์สตาร์ทติดขัด สตาร์ทติดยากในรอบเดินเบาเดินสตาร์ทติดยากรอบเดินเบาเดินไม่เรียบ บางคันก็เครื่องยนต์ทำงานได้ปกติครับ ไม่มีผล พบเจอ รหัสนี้พบเจอน้อยมากครับคือกระพริบ ยาว ติดกัน3ครั้งแล้วก็ตามด้วยกระพริบสั้น3ครั้งนับรวมกันได้เป็นรหัส33รหัสถัดมาเป็นรหัสยอดฮิตครับรหัส52จะพบเจอบ่อยกับรถที่เป็นระบบสายพาน ครับเดี๋ยวมาต่อกันพอดีเมื่อกี้ลูกค้าเข้าก็เลยต้องหยุดคลิปไว้นะครับ มาที่รหัส52ครับรหัส52รหัส52เนี่ย มันจะเป็นการกระพริบ ยาวต่อเนื่องกัน5ครั้งแล้วก็ตามด้วยกระพริบสั้น2ครั้งนะครับ รหัสตัวเนี้ยเป็นรหัสที่พบ เจอปัญหาบ่อยมาก กับรถที่เป็นรถ สายพานครับรถสายพาน รถที่ใช้ alternator start เนี่ยพบเจอบ่อยมาก แล้วถ้าเกิดรหัสนี้ขึ้นมาเนี่ยบอกได้เลยครับ อาการโคม่าอาการหนักมาก ตัวเนี้ยปัญหามันจะพบเจอจุดบอดจุดบกพร่องที่เจ้าตัว CKP sensor ครับ CKP sensor CKP sensor มันจะถูกติดตั้งอยู่กับ ขดลวดล้อแม่เหล็กบริเวณฝั่งด้านจานไฟนะครับฝั่งด้านจานไฟแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นรถ ธรรมดาทั่วไปก็ เรียกสั้นๆง่ายๆก็คือ Puncher coil นะครับ puncher coil แต่เรียก หลักทางที่เป็นทางการคือเขาจะเรียกเป็น CKP sensor ซึ่งมันจะค่อนข้างจะ ล้ำกว่า puncher coil หลายเท่าครับเจ้าตัว CKP sensor เนี่ย แต่สร้างปัญหาให้กับรถจักรยานยนต์มากครับตัวนี้ ปัญหาที่พบเจอถ้า เกิดขึ้นกับ เราครับรหัส52เนี่ย รถจักรยานยนต์ของเพื่อนก็จะสตาร์ทไม่ติด โดยมากแล้วที่สตาร์ทไม่ติดก็เกิดจาก กล่อง ECU ไม่สามารถ หาตำแหน่งศูนย์ตายบนได้ครับคือ พอกล่อง ECU หาตำแหน่งศูนย์ตายบนไม่ได้รถก็จะสตาร์ทไม่ติดก็คือเจ้าตัว CKP sensor เนี่ยมันส่งสัญญาณไปหากล่อง ECU ไม่ได้ครับหรืออาจจะส่งสัญญาณไปได้แต่ก็ส่งสัญญาณผิดเพี้ยนนะครับ ก็รหัสตัวนี้ก็น่ากลัวมากครับ ค่าซ่อมก็แพงด้วยถ้าเสียรหัสนี้ ถัดมาเป็นตัวสุดท้ายที่พบเจอกันนะครับ รหัส54ครับรหัส54รหัส54นี่ มันจะเป็นการกระพริบ ยาวต่อเนื่อง5ครั้งแล้วก็ตามด้วยกระพริบสั้น4ครั้ง เขาให้คำนิยามมันว่า Bank Angle ตัวตรวจจับ การเอียงของ รถทำงาน บกพร่องครับเป็นเซ็นเซอร์ที่วัด มุมองศา ของรถจักรยานยนต์ครับถ้ามันเอียงมาก เนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ยกอย่างเช่นเวลาเราขับรถไปแล้วประสบอุบัติเหตุแล้วรถเกิดล้ม เพื่อป้องกันปัญหาที่ตามมาก็เจ้าตัว Bank Angle นี่ก็จะตัดการทำงานของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ดับนะครับทำให้เครื่องยนต์ดับ ก็ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียก็ไม่มีปัญหาครับเครื่องยนต์ทำงานได้ปกติเพียงแค่ว่าเวลาที่เรา เอียงรถ มากๆเครื่องยนต์มันก็จะไม่ตัดเวลารถล้มเครื่องยนต์มันก็จะไม่ตัดออโต้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ยก็เป็นรหัสปัญหาการบกพร่องของการทำงานของรถที่เป็น เกียร์ อัตโนมัติครับตัวนี้ที่เรายกมาให้เพื่อนชมก็คือเป็นของรุ่น Zoomer X นะครับ Zoomer X ไม่รู้จะหาวิธีไหนให้เพื่อนๆได้ พบได้ชมเกี่ยวกับรหัสข้อบกพร่องก็เลยเลือกทำวิธีนี้นะครับ ก็หวังว่ามันจะพอเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆอีกแนวทางหนึ่ง ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ